ดู หมากมีราคา ลำบากยากแค่ไหนก็ ต้องลงไปเอา
Doingern channel
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doingern channel นะครับ ก็วันนี้ จะพามาดูนี่เลยครับ ที่เห็นสูงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ หมากครับ ต้นหมากของเราดีนี่เองนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูการเก็บหมากกันครับ พอดีช่วงนี้ หมากมีราคาครับ คนพ่อค้า ตามหาตามซื้อกันก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ตอนนี้เราปลูกไว้ไม่กี่ต้นครับ 10-20 ต้นเองครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ เห็นข้างบนไหมครับมันลูกหมาก เป็นพวงเลยครับ นี่แต่ค่อนข้างที่จะสูงเลยครับ ก็ต้องใช้ไม้ เกาะเอานะครับ ไม้ติด มีดติดตะขอแล้วดึงลงมา แล้วก็มีคนรับ ก็ถ้าต้นไหนสูงเกินไปอย่างต้นนี้ก็น่าจะขึ้นเอา นี่ครับ ถ้าต้นต่ำๆก็เกาะถึงก็เกาะเอาครับ เดี๋ยวเราพาไปดู การเลือกหมากกันครับว่าแบบไหนที่ ตลาดต้องการ
ก็ ให้ดูลักษณะภายนอกนะครับ ก็สีเหลืองๆนี่คือหมากแก่นะครับ อันนี้ก็ สำหรับ ไป เคี้ยวก็ได้นะครับ ไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ไปทำเป็นหมากตากแห้ง ไปแปรรูปอะไรพวกนี้ได้อยู่ครับ นี่ที่หมากอ่อน นี่ครับ ที่เขาจะมาเก็บวันนี้ก็คือหมาก สีเขียวเนี่ยครับ เดี๋ยวไปแปรรูปไปทำสี ไม่รู้ว่าสีอะไรเห็นเขาบอกว่าเอาไปทำสีนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวให้ดูภายในครับ นี่ครับ ภายในถ้าผ่าออกมาแล้วครับ วิธีการดูว่าหมากใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ที่เขาจะเอาไปทำคือนี่ครับ มันจะมีจุดสีขาวๆ ข้างในลูกหมาก เนี่ยครับข้างในแก่นหมากนะครับนี่ครับ ครับแล้วมันจะเป็นรูมันก็จะเป็นน้ำแบบใสๆเหมือนเขาบอกว่าเป็นแบบเหมือน หัวไม้ขีดอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาไปทำ สีทำอะไรได้ครับ นี่ครับเกิดแบบนี้ลูกแบบนี้มันแก่เกินไปแล้วครับนี่ครับนี่ก็สำหรับเอาไป ไปเคี้ยวนี่ครับไปเคี้ยวไปผ่าไปตากแห้ง จนผ่าเป็นแว่นๆแล้วก็ตากแห้ง ขายตามตลาดได้ครับนี่ครับ ถ้ามาอีกรุ่นหนึ่งก็นี่ก็หมากปานกลาง นี่ครับ นี่ สำหรับคนเคี้ยวก็ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแต่คนที่ชอบหมากอ่อนๆค่อนข้าง ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนไปนี่ครับถ้าคนชอบหมากแก่ๆก็ประมาณนี้ นี่ครับ ส่วนนี้นี่เขาไปทำสี นี่ครับ ลักษณะก็ เป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันจะเป็นจาวอยู่ข้างในใสๆจะมีน้ำออกมา นี่ครับ นุ่มๆหน่อย เนี่ยลักษณะที่หมากที่เขาเอาไป ที่เขามาซื้อวันนี้ครับเขาซื้อยกพวงเลยนะครับ ก็เกาะลงมาเป็นพวง ถ้าเกาะได้ถ้าเกาะไม่ได้ก็ขึ้นไปเอาเป็นพวงครับนี่ ซื้อ ที่สวนเลยครับคาสวนก็ โลละ25 บาท ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาซื้อแพงมากน้อยแค่ไหนก็ คอมเมนต์ บอกกันได้นะครับใต้คลิปเลยครับ เผื่อจะได้ เอาไปขายแถวๆนั้นบ้างอะไรประมาณนั้นครับ <laughs> เพราะแถวนี้บ้านผมมัน ก็ค่อนข้างที่จะถูก พ่อค้าคนกลางกดในเรื่องของระยะทาง เป็นส่วนมากนี่คือเป็นปัจจัยหลักในการ ซื้อขายเลยครับไม่ว่าพืชทางการเกษตรทุกชนิดครับจะเป็นประมาณนี้เลยครับ ห่างไกลจากตลาดครับ มันก็จะโดนกดราคานิดนึง ก็ เนี่ยครับลักษณะหมาก ก็เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการขึ้นวิธีการตัดกันเลยครับ
ครับขึ้นหมาก ราคาดีครับ ก็ขึ้นไปเอา มือดึงครับ แล้วก็โยนลงมาให้ทีมรับข้างล่างรับนี่ครับจะมีผ้าคอยรับอยู่กันมันแตกกระจาย ครับนี่กำลังดึงอยู่ วิธีการขึ้นคือเอาเชือกเอาผ้าครับมัดขา ทำเป็น วงกลมพอดีครับแล้วก็ขาสอดไปแล้วก็ หนีบกับต้นหมากไว้นะครับจะหนีบเชือกไว้ ผ้าหล่นลงมา ขึ้นก็จะยากหน่อยแต่เวลาลงง่ายครับ ดูครับ ไม่ได้เอามีดขึ้นไปนี่ <laughs> ดึงออกมา เสร็จแล้วก็ จะโยนลงมาให้ตรงกับ ปึ๊บนี่ครับ ถ้าได้แบบนี้ก็จะสมบูรณ์หน่อยครับ นี่ครับ ก็จะหาดูว่าพวงไหนมันใช้ได้ นี่ครับ เขาจะเลือกเอาที่มันใช้ได้ครับที่โอเคโอเค แต่ถ้าแก่เกินไปอ่อนเกินไปก็ไม่เอา รับเหมือนทุเรียนเลย <laughs> เสร็จแล้วก็ลง ดูครับ ก็ปีนี้หมากราคาดีครับ คนหาซื้อกันเยอะๆครับ อันนี้นี่เห็นคนที่ซื้อเขาบอกว่าจะเอาไปทำสีครับ ซื้อเอาหมากเฉพาะที่มันใช้ได้ครับไปทำสีได้ แต่ถ้าแก่เกินไป ก็ใช้ไม่ได้ก็ไม่เอาไปครับเห็นไหมครับอย่างต้นนี้ก็จะเหลืออยู่ เยอะๆที่มันแก่แล้ว แต่ถ้าเอาไปกินก็อีกอย่างหนึ่งครับ มันมีหมากอ่อนหมากแก่ นี่น่าจะไปทำแม่สี นี่กำลังเกาะอยู่ ถ้าเกาะเอาให้มีคนรอรับอยู่ข้างล่าง <laughs> ไม่ตรงเป้าเลย นี่ครับเอาผ้าใส่เท้ากัน ใช่ เพื่อให้เท้ามันแยกออกจากกันนะครับ ก็อันดับแรกก็จะขึ้นมาเช็คก่อนครับว่า <coughs> พวงไหนใช้ได้ ก็จะ ลงมาผ่าดู ถ้าใช้ได้ก็เอาลงมาเลยทั้งพวง นี่ครับ นี่ครับก็จะมีคนรับอยู่ข้างล่าง ได้พวงเดียว
อยู่ หมากมีราคา ลำบากยากแค่ไหนก็ ต้องลงไปเอา <laughs> นี่การเทส
อันนี้เริ่มแก่ละ
โอ้
เริ่มติดละ เดี๋ยวไปดันขึ้นหรอ
เออ
เดี๋ยวมาข้างบนนั่นแหละ
อืม ใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็เอาไปกินเออ เอาปล่อยเอาไว้มันก็เจือแช่อยู่เงี้ย
เดี๋ยวที่กลาเด้อ
นี่ครับน้ำเซาะ ต้นมงต้นหมากต้นมะพร้าว ลงไปอยู่ในน้ำหมดครับนี่ครับนี่หมาก อันนี้หมาก นู่นมะพร้าวเห็นแต่ยอด ดินทุกๆอยู่ในน้ำ
ก่อนขึ้นนี่ได้ไปเอาอยู่
ไหน ฝั่งนู้นเหรอ ไปได้แต่ต้องไปทางนู้น ข้ามสะพานแล้วเดิน
กี่เปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวกี่คนรู้เดี๋ยวก็ตื้อหรอนะ
เดี๋ยวแรงๆ ว่าวางไขว้มันจะได้เยอะหน่อย
นี่เดือนนี้เจ๊ ไม่เลยเชื่อใครเนาะ
นี่ครับ ช่างกิโลขึ้นรถ
ก็อยาก เลือกกว่าเราตัวคนมากกว่า
ก็ไปแล้วครับ ขายหมาก ก็ มันได้ไม่เยอะครับ ส่วนมากมีแต่หมากแก่ครับที่เขาไม่ต้องการนะครับ ที่เหลือๆอยู่ก็เยอะแยะเลยเห็นไหมครับ ก็ได้เท่าที่ได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ก็ใคร มีพื้นที่นะครับ ก็สามารถปลูกได้ครับหมากขายได้ครับ ราคาดีเลยครับช่วงนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ